สวัสดีค่ะ จากเกรียงศิริพัฒนานะคะ วันนี้เรามาแนะนำปั๊มลมแบรนด์ SOMAX นะคะ รุ่น HSC 150/850 ค่ะ ปั๊มชุดนี้นะคะเหมาะกับการใช้งานเกี่ยวกับร้านที่เปลี่ยนยางรถบรรทุกนะคะ หรือบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับงานเทรลเลอร์ งานแบ็คโฮอะไรต่างๆ ที่ใช้งานยิงบล็อกรถใหญ่หรืองานที่ต้องการใช้งานแรงดันสูงนะคะ ก็จะเหมาะกับปั๊มรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Two Stage นะคะ หรือเป็นระบบ High Pressure นะคะ ที่เรียกว่าเป็นปั๊มแรงดันสูงกันนะคะ คันนี้จะเป็นขนาด 15 แรงม้านะคะ จะมี 2 หัวดูด 1 หัวอัดนะคะ ขนาดถัง 850 ลิตรนี่นะคะ ก็จะมีขนาด ความเส้นผ่าศูนย์กลางถังนะ 90 เซนค่ะ ความยาวถังนะคะ หน้าถังก็อยู่ที่ 200 เซนหรือว่าที่ 2 เมตรค่ะ ส่วนความสูงของปั๊มนะคะ อยู่ที่เมตร60 หรือ 160 เซนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อาจจะต้องเตรียมพื้นที่สำหรับปั๊มรุ่นนี้นะคะ ถ้า สำหรับมืออาชีพที่แบบต้องการเอาไว้หน้าร้าน ถ้าทำงานเร็วๆต่อเนื่องได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเราปรับแรงดันของปั๊มอยู่ที่ 12-14 บาร์ ก็คือหมายความว่าลมจะเต็มถังที่แรงดัน 14 บาร์ค่ะ แล้วปั๊มจะกลับมาทำงานใหม่ เมื่อแรงดันตกลงไป 2 บาร์ที่ 12 บาร์ค่ะ และที่พิเศษที่สุดนะคะ เราก็ปรับตัว Pressure Switch นี้ให้นะคะ เป็นของยูอิดะที่เป็นญี่ปุ่นนะคะ มาพร้อมกับมอเตอร์ฮิตาชิ 15 แรงม้าค่ะ ปั๊มลมระบบ Two Stage นี่นะคะ จะมี 2 หัวดูด 1 หัวอัดนะคะ 2 หม้อกรองนี้นะคะ จะเป็นแรงอัดชั้นที่ 1 ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นแรงอัดชั้นที่ 2 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว High Pressure Buffer Tank นะคะ ก็จะทำหน้าที่ที่จะทำให้แรงอัดของลมนะคะ ที่มาจากชั้นที่ 1 นะคะ ก็คือจาก 2 หัวสูบนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าแรงอัดชั้นที่ 2 เนี่ยมีความเสถียรขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวแทงเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันถ้าตรงหัวส่วนแรงอัดที่ 2 นะคะ ถ้าวาล์วดูดมีการเสียนะคะ ก็จะทำให้ลมมาอั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีตัว Safety Valve นะคะ ถ้ามีลมอั้นปุ๊บ ตัว Safety Valve ก็จะโบลลมทิ้งค่ะทำให้ท่อส่งอากาศนั้นไม่แตกค่ะ แล้วก็ส่วนตัวแรงอัดช่วงที่2นี่คะตรงหัวนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่จะเป็นช่วงแรงอัดที่เรากำหนดนะคะว่าเราต้องการแรงดันที่เท่าไหร่ค่ะ อย่างนี้ตัวหัวที่เป็น Two Stage หรือแรงอัดชั้นที่2เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นตัว booster ที่เพิ่มกำลังในเรื่องของปริมาณลมที่อัดเข้าไปอะค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทางบริษัทเรามีทีมงานที่มีความชำนาญทางด้านปั๊มลม Two Stage ที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ